เอาได้ได้แล้ว
เออมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเก็บหูหนูน้ำกันเบิ่งนะมีแต่ดอกง่ายๆดอกหวานๆเบิ่งแน่บักหลายหนึง
อุ้ยของน้องวานแม่งามค่ะอุ้ยสวรรค์สวรรค์เป็นซ้อบางใหญ่บางใหญ่นึง
ใส่ เอา มาเบิ่งมาเบิ่งอยู่ใต้นี่พุ่นน่ะเบิ่งนะ
มันหยังดอกหยังอยู่ใต้นั่นอยู่ใต้ดอกหยัง
เบิ่งดอกเห็ด โอ้ยบ่แม่นอันบ่แม่นเห็ดตุปู <laughs> เห็ดหูหนูบ่แม่นเห็ดตุปู
ปาดงามคักอะ
นั่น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 มึงแน่มึงแน่เฮ้ยมึงซอยกันมึงแน่
พุ่นน่ะ
คุณละว่าอุ้ย
พากันมาหายางปลาได้อเด้อนี่
สะอ่อนคักอะ
เอาเอา
ได้ยอดเขียง
ปาดพุ่นน่ะ
อืมท้ายท้ายน้อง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 ตุ๊กท้ายเบิ่งยอดเขียงเฮาเบิ่งให้เขาเจ้าเบิ่งยอดเขียงเฮา
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋มลงไปหอดทั้งหลังพี่บุ๋มลงไปหอดทั้งลาน อุ้ยคักแห้ง
เบิ้งข้างใต้ตรงตรงพี่ออตรงข้างใต้น่ะเด้อ
ไปเฮ็ดย่ำเนาะย่ำเห็ดหูหนู
เฮ้ยเต็มเลย
มามาอวดเนี่ย
ยำวุ้นเส้น
ย่ำมันเส้นเห็ดหูหนูเนาะ
เบิ้ง
เอาไปตากไว้เด้อพี่ออเด้อมันหลายเด้อ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
เอาไปเอาอีหลาไป
เบิ้งอู้อันเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคัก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 
คักดมยอดเขียง ฟินทำหน้าฟิน
อุ้ย อุ้ย อันอันนาคอนดายอดเคียงว่ะ
อนาคอนดายอดเขียง
ดอกดำๆคือบ่เอาดอกดำ